5 สิ่งทรงคุณค่าที่คนธรรมดาก็ทำได้ 1. การตรงต่อเวลา ไม่ชอบให้ใครมารอ และก็ไม่ชอบที่จะไปรอใคร สิ่งหนึ่งที่ล้ำค่าที่เมื่อสูญเสียไปไม่มีวันจะเรียกกลับมาได้ นั่นก็คือเวลาครับ ดังนั้นจึงอย่าเห็นวินัยและเวลาของคนอื่นไร้ค่า ด้วยการมาสายแล้วให้เขาต้องมารอ ต่อให้เราเป็นคนธรรมดาไม่ได้เก่งกาจอัจฉริยะมาจากไหน เราก็เป็นคนที่ตรงเวลาได้ ถ้ามีวินัยในการใช้เวลาครับ 2. มีความเพียร ทำจนกว่าจะได้ ถ้าไม่ได้จะไม่เลิกทำ มีนิสัยแห่งการไม่ยอมแพ้หรือล้มเลิกอะไรง่ายๆ จนกว่าจะทำได้สำเร็จ นิสัยเช่นนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งหรือรวย คุณก็มีนิสัยเช่นนี้ได้ และถ้าคุณมีนิสัยเช่นนี้เมื่อไหร่ คุณจะเก่งและรวยได้ในสิ่งที่คุณได้ทำครับ 3. สามารถสั่งสอนได้ เปิดรับสิ่งใหม่ๆ ยอมปรับเปลี่ยนแก้ไขเพื่อสิ่งที่ดีกว่า รู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลาว่ายังไม่รู้ ยังพัฒนาไปได้แบบไม่มีขีดจำกัด เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่สามารถสั่งสอนได้ ถ้าคุณเป็นคนเช่นนี้ได้เมื่อไหร่ คุณจะยังคงเติบโตต่อไป เพราะคุณไม่ใช่คนที่อยู่ในกะลาครับ 4. มีความซื่อสัตย์ ไม่ได้ขึ้นกับรายได้ ไม่เกี่ยวกับฐานะ ไม่ได้เกี่ยวกับวุฒิการศึกษาใดๆ แต่มันขึ้นอยู่กับว่า คุณค่าอะไรในชีวิตที่คุณได้ยึดถือเอาไว้ คุณยอมทำทุกอย่างไม่ว่าจะผิดหรือถูก แบบไม่สนใจ ขอให้ได้สิ่งที่ต้องการมา ไม่ว่าจะโกงเข้ามาหรือทำด้วยประการใด หรือคุณยอมอยู่แบบยากไร้ ดีกว่าอยู่แบบไร้ศักดิ์ศรี เพราะต้องไปโกงกินใครมาครับ ดังนั้นวันนี้คุณสามารถเป็นคนซื่อสัตย์ได้ โดยไม่ต้องรอให้มีมาก แล้วถึงจะไม่อยากโกงครับ 5. ทำให้ดีกว่าเดิม พูดให้ดีกว่าที่เคยพูดไว้ ทำอะไรให้พิเศษกว่าที่เคยทำมา คิดให้มีคุณภาพกว่าที่เคยคิดได้ พัฒนาตัวเองวันละนิดวันละหน่อย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป สักวันคุณจะเป็นคนใหม่ที่ประสบความสำเร็จได้ เพราะคุณเก่งกล้ามากไปกว่าเดิมครับ พัฒนาตัวเองให้เก่งกว่าเดิมอย่างน้อยวันละ1องศา ผ่านไป1ปี คุณจะดีกว่าเดิม 365 เท่า เครื่องบินเนี่ยตั้งจุดหมายปลายทางผิดไป1องศา เชื่อไหมครับ จุดหมายปลายทางอาจจะไปคนละทวีปได้ คุณก็สามารถจะเปลี่ยนไปได้ ถ้าทำอะไรที่สามัญธรรมดา แต่ว่าทำให้ดีไปกว่าเดิมที่เคยทำครับ